สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP นะคะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ราคาทองคำเนี่ยก็ยังสามารถที่จะทรงตัวนะคะ ยืนเหนือบริเวณ 1,800 เหรียญได้ถึงแม้ว่าทางด้านของตลาดหุ้นดาวโจนส์เมื่อวานนะคะ จะมีการเปิดตลาดขึ้นมาอย่างคึกคักนะคะ เนื่องจากว่าทางด้าน บริษัท Apple Inc. นะคะ หุ้นของ Apple Inc. เนี่ยเมื่อวานได้มีการพุ่งขึ้นมานะคะกว่า 1.6% เลย เนื่องจากว่าทางด้านของศาลอุทธรณ์ยุโรปนะคะได้มีการตัดสินนะคะให้ทางด้านของ Apple เนี่ยไม่ต้องจ่ายนะคะเบี้ยไม่ต้องจ่ายทางด้านของเบี้ยภาษีย้อนหลังให้กับทางด้านของไอซ์แลนด์นะคะ เราต้องย้อนกลับไปในช่วงปี 59 นะคะที่ทางด้านของ EC หรือว่าคณะกรรมาธิการยุโรปนะคะได้มีการตัดสินนะคะให้ทางด้านของบริษัท Apple เนี่ยต้องมีการจ่ายภาษีคืนให้กับทางด้านของไอซ์แลนด์นะคะ เนื่องจากว่าทางไอซ์แลนด์เนี่ยได้มีการ ให้สิทธิ์กับทางด้านของ Apple นะคะจ่ายภาษีน้อยกว่าบริษัทอื่นๆนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้จากนั้นเนี่ยก็ บริษัท Apple เองเนี่ยก็ได้มีการยื่นนะคะต่อศาลอุทธรณ์ยุโรปนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ทางด้านของศาลนะคะก็ได้มีการประกาศนะคะมีคำสั่งตัดสินออกมาว่าทางด้านของ Apple เองไม่ต้องจ่ายนะคะภาษีย้อนหลังให้กับทางด้านของไอซ์แลนด์นั่นเอง โดย Apple ก็บอกว่า Apple ก็จ่ายภาษีเท่ากันนะคะใน ระดับ 26% นะคะกับประเทศอื่นๆที่มีการค้าขายด้วยนั่นเองนะคะก็ ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้นะคะตลาดหุ้นจะ มีเปิดมาอย่างคึกคักนะคะแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะ ทำให้ราคาทองคำนะคะมีการ หลุดช่วงแนวรับที่สำคัญบริเวณ 1,800 เหรียญไปได้นะคะ เนื่องจากว่าปัจจัยนะคะหนุนก็ยังคงมีนะคะ โดยที่เมื่อวานนี้ปัจจัยหนุนหลักๆเนี่ยก็ยังคงเป็นในส่วนของ ความตึงเครียดนะคะระหว่างจีนกับทางด้านของสหรัฐนั่นเอง โดยที่เมื่อวานนี้นะคะทางด้านของคุณทรัมป์เองเนี่ยก็ได้มีการลงนามนะคะบังคับใช้ กฎหมายคว่ำบาตรจีนนะคะ โดยที่ก็เป็นการตอบโต้นะคะที่ทางด้านของจีนเนี่ยมีการเข้าแทรกแซงนะคะกิจการภายในของฮ่องกงนั่นเองนะคะแล้วก็คุณทรัมป์เองนะคะก็ได้มีการลงนามนะคะ ยุตินะคะการให้สถานะพิเศษกับทางด้านฮ่องกงด้วยนะคะ การที่คุณทรัมป์มีการลงนามตรงนี้เนี่ยก็ส่งผลให้ความสัมพันธ์ของทางด้านจีนแล้วก็สหรัฐเนี่ยก็ถือได้ว่าตึงเครียดมากขึ้นอยู่จากที่ตึงเครียดอยู่แล้วในส่วนของก่อนหน้านี้นะคะที่ทางด้านของคุณทรัมป์เองเนี่ยได้มีการ ส่งท่าทีนะคะในส่วนของการเจรจาการค้าในส่วนของเฟส 2นะคะคุณทรัมป์ก็บอกว่า ยังไม่มีการพูดคุยเจรจาในส่วนของเฟส 2 ในขณะนี้นะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหนถึงจะ มีการพูดคุยกันนะคะอันนี้ก็เริ่มตึงเครียดกันมาเรื่อยๆนะคะก็ส่งผลนะคะให้ทางด้านของจีนเองเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการออกมาประกาศนะคะที่จะคว่ำบาตรนะคะสหรัฐแล้วก็มีการประกาศคว่ำบาตรบุคคลแล้วก็บริษัทนะคะของสหรัฐโดยที่เมื่อวานนี้มีการประกาศออกมานะคะว่าจะมีการคว่ำบาตรบริษัท Lockheed Martin นะคะซึ่งเป็น เหมือนจะมีฐานนะคะเกี่ยวข้องกับการค้าขายอาวุธของสหรัฐให้กับทางด้านของไต้หวันครั้งล่าสุดนั่นเองนะคะนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดในส่วนของทางด้านสหรัฐอเมริกาแล้วก็ของจีนนะคะก็เมื่อความตึงเครียดนะคะเริ่มที่จะมีมากขึ้นในส่วนของความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศนะคะก็เลยทำให้มีแรงซื้อนะคะกลับเข้ามาในราคาทองคำทำให้ราคาทองคำเนี่ยยังสามารถที่จะยืนนะคะเหนือบริเวณ 1,800 เหรียญได้แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่ยังคงเป็นปัจจัยหนุนในส่วนของราคาทองคำอยู่ก็คือในส่วนของการพบผู้ป่วยใหม่ในการติดเชื้อโควิดในสหรัฐอเมริกานะคะโดยที่ทางด้านของสหรัฐอเมริกาเนี่ยในส่วนของภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันตกนะคะโดยในส่วนของรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะฟลอริดาแล้วก็เท็กซัสเนี่ยมีการพบผู้ป่วยใหม่นะคะ ใน3รัฐนี้นี่รวมกันกว่า 31,000 คนนะคะโดยที่พบผู้ป่วยใหม่ในสหรัฐทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 67,000 คนนะคะ3รัฐนี้รวมกันเนี่ยถือได้ว่า ถึงครึ่งหนึ่งนะคะในสหรัฐก็ว่าได้เพราะฉะนั้นการแพร่ระบาดนะคะก็ยังคงพบผู้ป่วยแล้วก็มีการพบผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นก็ยังคงเป็นปัจจัยหนึ่งที่ยังคงหนุนนะคะให้ราคาทองคำเนี่ยยังสามารถยืนเหนือบริเวณแนวรับได้นั่นเองค่ะก็คงต้องติดตามกันต่อในส่วนของปัจจัยที่จะเข้ามาหนุนแล้วก็เข้ามากดราคาทองคำนะคะเพราะว่า ช่วงนี้นะคะในส่วนของการผลิตยาหรือว่าความคืบหน้าในการผลิตตัวยาวัคซีนต้านไวรัสตรงนี้ก็เริ่มที่จะมีความคืบหน้าเพราะฉะนั้นเราคงต้องติดตามกันเป็นระยะนะคะเพราะว่าถ้าเกิดมีข่าวออกมาเนี่ยก็จะสามารถเป็นปัจจัยนะคะที่ จะมากระตุ้นให้ราคาทองคำเนี่ยมีการแกว่งตัวหรือว่าสวิงตัวใน กรอบของแนวรับแนวต้านได้นั่นเองนะคะแล้วก็วันนี้นะคะในส่วนของการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะคะในช่วงเวลาทุ่มครึ่งค่ะเป็นการประกาศตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะโดยที่ตัวเลขเดิมค่ะมีการประกาศอยู่ที่ 1314K นะคะแล้วก็คาดการรอบนี้มองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงนะคะที่ 1288K ค่ะถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดเนี่ยก็มองว่าน่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำนะคะแล้วก็ยังเป็นทุ่มครึ่งนะคะเป็นการประกาศตัวยอดค้าปลีกนะคะยอดค้าปลีกตัวเดิมนะคะตัวเลขเดิมประกาศไว้ที่ 17.7% นะคะแล้วก็รอบนี้มองว่าน่าจะมีการ ปรับตัวนะคะลดลงที่ 5.2% ถ้าเกิดออกมาตามคาดเนี่ยก็น่าจะส่งผลทางด้านบวกกับ ราคาทองคำนะคะแล้วก็ข้ามไปในช่วงเวลา 3 ทุ่มค่ะเป็นการประกาศนะคะดัชนีราคาบ้านค่ะตัวเลขเดิมอยู่ที่ 58 นะคะรอบนี้คาดการไว้ที่ 60 นะคะถ้าเกิดออกมาตามคาดก็น่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำค่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะเป็นดัชนีนะคะสินค้าคงคลังภาคธุรกิจค่ะ ตัวเลขเดิมอยู่ที่ติดลบ 1.3% นะคะตัวเลขคาดการรอบนี้น่าจะติดลบอยู่ที่ 2.3% ค่ะถ้าออกมาตามคาดก็มองบวกกับทองคำนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คงต้องจับตารอดูในช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะคะเพราะว่า ตัวเลขเนี่ยยังมีการคาดการณ์ค้างกันอยู่นะคะก็คือมีทั้งบวกทั้งลบแล้วก็ช่วง3ทุ่มเนี่ยก็มีทั้งบวกทั้งลบเหมือนกันอาจจะทำให้ราคาทองคำนะคะมีการสวิงตัวแล้วก็นักลงทุนจะสามารถที่จะหาจังหวะในการเข้าซื้อขายทำกำไรได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะแล้วก็ต่อไปเราจะมาพูดคุยกันกับอาจารย์ปุ้ยนะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านกราฟเทคนิคค่ะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกันแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะหลังจากที่เมื่อวานราคาทองคำก็ยังคงเป็นวิ่งในกรอบแล้วก็ยังสามารถที่จะยืนเหนือบริเวณแนวรับ 1,800 เหรียญได้นะคะวันนี้อาจารย์มีมุมมองยังไงเกี่ยวกับราคาทองคำบ้างคะ
ครับหลังจากที่มันกลับขึ้นมายืนอยู่เหนือระดับ 1,800 เหรียญได้เนี่ย นะครับ มันมีสัญญาณที่ ยังมองเป็นบวกอยู่นะครับนะดังนั้นเนี่ย แนะนำว่าสถานะฝั่งซื้อเนี่ยเราอาจจะถือรอก่อนก็ได้นะครับ นะแล้วก็ไปปล่อยทำกำไรแถวๆบริเวณ 1,820 1,830 ประมาณนี้นะครับนะก็ ถ้ารอบนี้ถ้าขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องรีบทำกำไรออกไป นะครับเพราะว่าในเบื้องต้นเนี่ย มันมีสัญญาณที่เป็น bearish divergence นะฮะดังนั้นอาจจะต้องระมัดระวังนะฮะในเรื่องของการ แรงเทขายทำกำไรออกมานะครับนะก็ ในเบื้องต้นนี้ก็ยังมีสัญญาณบวกอยู่นะฮะ ระยะสั้นกลับมาเป็นบวกนะครับระยะยาวระยะกลาง ก็มองบวกเช่นกันนะครับนะก็ยังสามารถที่จะเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นได้อยู่ นะครับ มาดูในส่วนของทองคำ 96.5 นะครับ นะถ้าดูภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับ นะสัญญาณของ RSI เนี่ยก็อยู่เหนือระดับ 50 นะครับ นะ MACD ก็อยู่เหนือระดับ Zero Line นะครับแล้วก็ เส้นค่า ราคาปัจจุบันของ 96.5 เนี่ย ก็ยังเคลื่อนตัวอยู่เหนือระดับเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นและก็ระยะกลางนะครับดังนั้นเนี่ย นักลงทุนยังสามารถที่จะ รอไปปิดทำกำไรแถวๆบริเวณแนวต้านได้นะครับทีนี้เรามาดูแนวต้านนะครับ แนวต้านทองคำ 96.5 จะอยู่แถวๆที่บริเวณ 27,200 บาทนะครับ ส่วนแนวรับจะอยู่แถวๆที่บริเวณ 26,840 บาท นะครับนะก็ ฝั่งนักทุนนะฮะก็คงจะต้องเก็งกำไรภายในกรอบนี้ไปก่อน นะครับเดี๋ยวจะมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับ ในวันพรุ่งนี้เราคงจะต้องมาติดตามทิศทางแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำ กันต่อไปครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ปุ้ยนะคะ โดยที่วันนี้อาจารย์มองว่าระยะสั้นนะคะ การเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นเนี่ยยังคงได้เปรียบนะคะ ก็นักลงทุนท่านใดที่ยังไม่มีของนะคะ ก็รอพิจารณา ถ้าเกิดว่าราคามีการย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับนะคะ 1,795 เหรียญถึงบริเวณ 1,790 เหรียญตรงนี้เป็นบริเวณแนวรับนะคะ ถ้าเกิดมีการย่อตัวลงมาก็หาจังหวะในการเข้าซื้อนะคะ โดยที่จุดที่จะขึ้นไปเทคกำไรนะคะ อาจารย์ก็มองว่าแนวต้านอยู่บริเวณ 1,819 เหรียญถึงบริเวณ 1,825 เหรียญนะคะ การขึ้นไปเทสรอบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ายังไม่ทะลุขึ้นไปได้นะลงทุนก็คงต้องทยอยนะคะ ขายทำกำไรออกไปนะคะ เพราะเกิดว่าระยะยาวเนี่ยเริ่มที่จะมีแรงขายกลับเข้ามานั่นเองนะคะ ก็นักลงทุนท่านใดนะคะ ที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดในการซื้อขายหรือว่าเปิดบัญชีในการซื้อขายนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:50 น.เป็นต้นไปค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ